เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Xeniel ให้เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Xeniel ของผมเองนะ โอเค ช่วงต้นเกมก็มาทำการเคลียร์ wave แล้วก็พา mage เดินนะครับสำหรับโรมมิ่งนะครับ อ่า สำหรับน้องที่ขอมาก็ทำให้แล้วนะครับ วันนี้สำหรับ Xeniel นะ เป็นตัวที่ผมชอบเล่นเอ่อด้วยแหละ <laughs> ผมเลยมาทำนะครับ เพราะว่าอยากจะทำนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ Xeniel ก็ฟาร์มไปก่อนครับ เลี้ยงยอนด้วยนะเกมนี้ โอเค skill หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการกดนะครับ แล้วก็จะได้รับโล่ขึ้นมานะ แล้วก็ หลังจากหนึ่งวิไปเนี่ย ก็จะทำการระเบิดได้นะครับทุกคน ประมาณนี้นะ ส่วน skill สองก็จะเป็นการกระโดดนะครับ แล้วก็ถ้าโดนศัตรูเนี่ยก็จะสามารถ stun ศัตรูได้นะครับ ส่วน ulti นะครับ ก็จะเป็นการโดดใส่เพื่อนนะ แล้วก็ทำให้เพื่อนเนี่ย รับ buff ในการรับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดภายในรัศมีนะครับ ulti ของเรานั่นเองนะ จังหวะนี้หม่งไปหนึ่งที ระเบิดโล่ หนีไปเพื่อน โอ้โห คีร่า พยายามล่อเขาไปนะ แต่แย่แล้ว ช่วงต้นเกมเราไม่ไหวจริงว่ะ ถอยก่อนครับทุกคน อ้าวยอนตายด้วย ขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ เอาละครับก็มาต่อกันเลยนะ ช่วงต้นเกมเราก็ fight พลาดไปนะครับ คือเอ่อผมตันแล้วแต่ไม่มีใครมาแบบดักเก็บพวกตัวล้วงฝั่งเขานะครับ เลยพลาดไปนะครับ ส่วนกีล่าก็เสียสกอร์ไปนะ ตายสี่ในช่วงต้นเกม อันนี้ถือว่าแย่นะ แต่ช็อตนี้คีล่าเขาแบบ รู้สึกว่าจะหิวเลนกลางไปนะครับ ขนาดผมมาเปิดมังกรให้ยังไม่มาเลยนะ ป่าคนนี้ค่อนค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ช่วย <laughs> ไม่ช่วยในการเอา object ใหญ่นะครับ น่าจะพูดแบบนี้ดีนะ โดดลงมาจังหวะนี้ ยังไงเราก็พยายามแบบ save เพื่อนไปก่อนนะ เพราะช่วงต้นเกมเราทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าเพื่อนไม่กล้าเล่นอย่างเงี้ย โอ้โห ตายปะน่ะ ไม่ได้ด้วยนะทุกคน ถ้าฝั่งเราไม่กล้าเล่นเนี่ย อ่า Xeniel ก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็จะไม่แสดงประสิทธิภาพเยอะนะครับ เพราะว่า Xeniel เนี่ยต้องการตัวที่จะแบบว่ายืนค้ำ fight ได้นานๆนะครับ หรือเข้าไปประชิดฝั่งศัตรูนะครับ แล้วก็จะใช้ ulti Xeniel เนี่ย save ไว้นะครับ เกมนี้ก็หวังพึ่งเอมิลี่เลยนะว่าเขาจะรู้ใจหรือเปล่า ขอกลับไปเติม mana ก่อนนะครับ อย่างที่ผมพูดแหละครับ ก็คอยดูเอมิลี่นะครับ ว่าเขาจะเปิดให้เราได้ไหมล่ะ ถ้าเอมิลี่เปิด fight ให้เราได้เนี่ย เราก็จะสามารถแสดงประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าสามารถค้ำ fight ได้เลยทีเดียวนะ ถ้าเอมิลี่กับ Xeniel combo กัน เอมิลี่จะถึกมากเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะถึกเลยนะ เพราะว่าเอมิลี่เนี่ย ulti ของเขาสามารถลด damage ได้นะครับ บวกกับ ulti Xeniel เข้าไปถึกมากเลยนะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง เจ็ดร้อยสิบสี่ sub แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาติดตามกันนะที่นี้ด้วยนะ แต่ช็อตนี้ยังไงมงไปพยายามสกัดนาคอสเขานะครับ ผมก็พยายามบอกให้เพื่อนถอยอยู่นะ ถ้าเมื่อกี้ถ้าเพื่อนถอยช้าอีกนิดนึง แล้วผมไม่สามารถ stun ให้เพื่อนได้อย่างเงี้ย อาจจะโดนนาคอสเข้าถึงตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งเราเนี่ยมีแต่ตัวขาตายนะ ทั้งวีล่าทั้งยอนนะครับ ต้อง save พวกเขาดีๆนะ สองตัวนี้ ถ้า save ไม่ดีคือบอกว่าแย่ แย่มาก ถ้า save ไม่ดี เตรียมตัวแพ้ได้เลย ถ้า save ไม่ดี เพราะว่ามันเป็นตัว damage หลักนะครับ พยายามมอง mini แบบบ่อยๆนะครับ ถ้าแบบเจอแบบฝั่งศัตรูโถมตัวละคร เอ่อ ทีมเราอย่างเงี้ย เราก็พยายามแบบกะว่าจะเล็งตัวอะไรนะครับ แล้วก็กดชี้ไปเลยนะ ต้องแบบคำนวณก่อนนะครับ ว่าจะลงใครนะ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็กดล็อกเลือกนะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องแบบเล็งก่อนว่าจะลงตัวไหน เอ้ย สมมติเอมิลี่จะเข้าอย่างเงี้ย เราก็รอแบบกดเอมิลี่อย่างเดียวเลยนะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมจะทำให้ดูเนี่ย ถ้าแบบเอาออกนะ ถ้าเขาไม่ fight ต้องพยายามมือไวๆนะครับ สำหรับคนเล่น Xeniel นะ ในการล็อกตัวนะ ถ้าล็อกเพื่อนผิดเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนนะครับ โดดผิด จังหวะนี้มงไป เจ็บ เจ็บ คีร่าเข้าไปซ้อนเนี่ย เหมือนผมเนี่ย ผมจะรีบแบบกดเลยนะ ถ้าใครจะเข้าผมจะคำนวณก่อนนะครับ ว่าใครจะเล่นหรือไม่เล่นนะ ค่อยกดนะครับ แต่ช็อตนี้ผมแทงป้อมค่อนข้างที่จะเจ็บนะ ต้องกลับก่อนนะครับ เอา เอายังไง วีล่า ต้องช่วยนะครับ มงไป สตัน อื้อหือ ไม่ตาย ขอกลับก่อนนะครับ สำหรับ Xeniel เนี่ยต้องทำความเข้าใจกับตัวละครมันด้วยนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยจะแสดงประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อ มีตัวละครที่สามารถเล่นใน team fight ให้มันได้นะสำหรับตัวนี้นะ ถ้าแบบ save carry เนี่ยประสิทธิภาพมันจะไม่ค่อยสูงนะครับ ถ้าแบบว่าถ้าเพื่อนเราแบบถึงจะประคองกันดีแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าฝั่งศัตรู damage แรงก็ save ไม่ไหวอยู่ดีนะครับ ถ้าเพื่อนไม่มาแบบเล่นโซนเล่นโถมนะ ประมาณนี้นะครับ ต้องเล่นประคองนะครับ แบบอยู่ด้วยกันประมาณสองตัวอย่างเงี้ยจะสามารถ save ได้นะครับสำหรับ Xeniel นะ แต่ถ้าจะเล่น save เดียวเนี่ย ต้องเล่นกับ fighter ครับ เช่นลิปโป้โอเมนประมาณนี้นะ หรือโอโลก็ได้นะครับ จะ save โหดมากเลยนะ มันเป็นตัวที่แบบใช้แบบล่อ skill ศัตรูค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เป็นตัวแบบ back หลังเพื่อนนะครับ สมมติโอเมนอย่างเงี้ยเข้าไปลวงเงี้ยเราก็กด ulti save back ให้ได้ให้ได้นะ save เขาได้นะครับ ถ้า save carry save ไม่ไหวครับ ถ้าแบบไม่มี mage มาประคองด้วยนะ ปกติแล้ว roam กับ mage เนี่ยจะต้องเดินด้วยกันนะครับ แต่ Xeniel เนี่ยมันเป็น roam อิสระนะ ก็จะเป็น roam ที่สามารถแยกดันได้นะครับ แล้วก็โดดมาเติม team fight ประมาณนี้นะครับ โอเค เกมนี้ผมก็จะขึ้นมาเป็นทางด้าน item ล้างด้วยนะ item roaming นะครับ เอามาล้าง skill ulti มาหลอดนะครับ จุ๊บไปอยากระเบิด โอเค สวย อือหือช่องมาหม่งไปหนึ่งทีจังหวะนี้ save อือ save ไม่ได้อะเห็นปะถึงจะ save แค่ไหน ถ้า damage มัน over มันก็ save ไม่ได้นะครับ Xeniel มันไม่ได้แบบ กัน damage ให้เพื่อนเยอะขนาดนั้นนะ โอเคครับ ตอนนี้ป้อมเราเริ่มเสียเปรียบแล้ว โดนเริ่มแบบโดนบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ Xeniel เนี่ยมันจะมีเอ่อประโยชน์ ตอนที่แบบเอ่อสามารถ ทำเลนให้เพื่อนได้นะครับ Xeniel แล้วก็ค่อยไปโดดเติม team fight นะ ถ้าเพื่อนรีบเนี่ยก็จะค่อนข้างเล่นยากนะครับ โอเค ล้างไปสวยงาม เอาดีเพื่อน เนี่ยมันต้อง save อย่างนี้นะครับ ต้องมีคนเล่นให้นะ เช่นเอมิลี่เล่นเมื่อกี้นะครับ ก็จะสามารถเราก็จะสามารถ save ได้นะครับ หรืออาจจะทำให้ team fight ชนะเลยก็ได้นะ เพราะว่าเอมิลี่เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบคุก fight อยู่แล้วนะ เปิด ulti เข้าไปล้วงดูดเลือดประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็จะแสดงประสิทธิภาพได้เยอะนะครับ ควรเลือกมาเล่นกับพวกเอ่อ fighter นะครับ fighter ดูดเลือด fighter ค้ำ fight ประมาณนี้นะ จะมีประโยชน์มากเลยนะครับ เล่นกับพวกคิวก็อตก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนนะครับ โอเคช็อตนี้ยังไงเพื่อนมีประเด็นเนี่ย สมมติเอมิลี่อยู่นี่นะครับ เห็นปะเอมิลี่เล่น fight ผมก็จะโดดลงไปเลยนะ เนี่ยมันก็จะสามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยสวยเตะสวยมาก ช็อตนี้ต้อง save ยอนก่อนนะถ้าไม่งั้นยอนตายนะครับ มาลอดเขาโดน stun เขาฟันต่อไม่ได้นะ สวยงามนะครับ เกมนี้เนี่ยเราต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะ คือระวังลิงให้เพื่อนนะครับ ถ้าไม่ระวังลิงให้เพื่อนคือถ้าตัว damage เราหายเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ Xeniel เนี่ยมันเป็นตัวแท้งที่แบบ มี damage ก็จริงนะครับ แต่ถ้าโดนตีโล่แตกเนี่ย ก็อันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ สำหรับโล่ของ Xeniel เนี่ยมันจะแรงตามเปอร์เซ็นต์เลือดของเรานะครับ ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งระเบิดแรงนะครับ ระเบิดได้แค่พันเดียวเอาจริง แต่ถ้าไปล้วงจริงๆมันระเบิดไม่ได้ครับ สู้ใครไม่ได้เลย ถ้าวัดเรื่อง damage เนี่ย flicker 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 ทำไม flicker มากันเพื่อนนะ แต่ทำไงได้เราเป็นคนห่วงเพื่อนนะครับ ก็ถือว่าสกอร์เราค่อนข้างที่จะดีแล้วครับเกมนี้ assist เจ็ดเลยนะ ตายศูนย์ เป็น support ที่ดีนะเกมนี้ รอครับ รอจังหวะต่อไปนะ เพราะว่าตัวนี้มันต้องเล่น teamfight นะครับทุกคน แยกดันคงไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็สามารถแยกดันได้นะครับ ตอนช่วง late late นะ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันแยกแล้วก็มันโดดมาเติมเพื่อนได้นะ แต่ช็อตนี้ยังไงคีร่าเรากำลังปะทะกับลิงอยู่นะครับ รอ save คีร่าเห็นปะ ผมจะติ๊กลงเลยนะ โอ้โห สวยได้อยู่นะครับ เห็นไหมพยายามแบบกะว่าจะเล็งใครก่อนนะครับ ก่อนที่จะกดลงนะ มันจะแบบมันจะสามารถแบบโดดได้ไวมากขึ้นนะครับ สมมุติเราจะเล็งยอนเราก็ อ่ากะที่จะกดใส่รูปยอนอย่างเดียวเลย ulti เราประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมฝากไว้นะครับสำหรับ ulti Xeniel คนที่เล่น Xeniel แล้วกด ulti ลงช้าประมาณนี้นะ ถ้ายิ่งกดลงเร็วยิ่งดีนะครับ ถ้าแบบเพื่อนโดนประชิดตัวคือเราต้องติ๊กลงเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกให้ off เล่นเลยนะครับ ถ้า off เล่นเข้าไปเล่นเนี่ย ผมก็จะสามารถโดดตามได้สะดวกมากขึ้นนะ โอ้โห นึกว่าเขาจะเข้านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เอาจริงๆแหละผมเช็ค map ตลอดนะ แต่ก็พลาดไปนะช็อตนี้ เพราะว่าผมโดดไปแล้วไง ยอนก็อยู่ตัวเดียวก็หวานปากลิงเลยนะครับ ตายไปยอนเรา ก็เดินเกมกันต่อเลยนะ เราพยายามแบบโซนแบบทางด้านที่ลิงเขาจะมาแบบ ดักนะครับ ประมาณนี้นะ โซนให้เพื่อนเห็นตำแหน่งศัตรูก่อนนะครับ เพราะว่า roam เนี่ยมันต้องแบบเช็คข้อมูลฝั่งศัตรูอยู่แล้วนะครับ เห็นป่ะถ้าลิงมาไล่เราอย่างเงี้ยก็จะเป็นสองตัวนะครับเลนล่างนะ แต่ผมก็จะสามารถล่อเขาได้นะครับ ผมโดดไปเติมใครก็ได้นะครับ ถ้าแบบไม่โดนปิดตายก่อนนะ โอ้แต่ช็อตนี้ยังไง flicker ไปแล้วจ้า กดล้างด้วยมาดิ โดดช่วย โอ้โห save save วีล่าเห็นป่ะ ผมมือไวไหม ผมมือไวนะ เพราะว่าผมแบบกะที่จะโดดเพื่อนอยู่แล้วไง ประมาณนี้นะครับ ขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ อ่า เลนล่างก็ได้มาหลอดมานะครับ ยังไงเอมิลี่ สวย เอมิลี่ได้ double kill นะครับ เล่นโรมมิ่งนะครับ พยายามแบบบอก ulti เพื่อนตลอดบ่อยๆนะครับสำหรับ Xeniel นะ ว่า ulti พร้อมหรือเปล่านะ ถ้า ulti ไม่พร้อมเนี่ย เพื่อนก็จะไม่รู้นะครับ เพื่อนก็จะวิ่งใส่เข้าไปบวกโดยที่แบบไม่รอ ulti เราได้นะครับ พยายามติ๊กบอกตลอดนะ ถ้า ulti พร้อมก็ติ๊กบอกว่าพร้อมนะครับ ประมาณนี้นะ ยังไง วิ่งเข้าไปเลย เอ่อ Xeniel เนี่ยค่อนข้างที่จะพึ่งเพื่อนนะครับตัวนี้ ยังไง เอมิลี่โดดใส่เลย แต่ลิงเข้าไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ขอกลับไปเติมเลือดอีกช็อตหนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับ ulti ก็ประมาณ สิบเก้า วินะครับ ก็สามารถโดดเติมเพื่อนได้นะ เอาแต่จังหวะนี้ เอาตีคีล่าเฉย ไม่เป็นไรครับ รออีก เอ่อ เก้า วินะครับ ถ้าเอมิลี่เขา เอ่อ ยื้อได้เนี่ย ผมก็จะสามารถเล่นได้นะครับ ยังไง โอเค สวย เอมิลี่เข้าต่อได้ป่ะเพื่อน รอ save นะ เดี๋ยวช็อตนี้ผมต้องไปเคลียร์ wave ก่อนนะครับ เคลียร์ wave เอ่อ เคลียร์ wave ก่อนค่อยโดดนะครับ เพราะว่า อ่า มันจำเป็นต้องเคลียร์นะ ถ้าไม่งั้นโดนดัน ร้อยป้อมอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ หม่งไป เอ้า ลิงไปโผล่นั่นยังไง โอ้โห วีล่าตายไปดิ ไล่เขาไปนะครับ ไล่ให้สุดเพื่อนวิ่งมาปิดแล้วสามตัว เดี๋ยวพยายามไล่ให้สุดครับ จังหวะนี้ทุบโดดไม่โดน ว่าจะ flicker แหละเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเขาจูงครับ ยังไง flicker มาเดโอ้โห คีล่ากดล้างให้แล้ว โอ้โห โดนสวนตายเหมือนเดิม ลิง beta นี้มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ติด beta เลยตัวนี้ เก่งจัด เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบเข้าได้ออกได้นะครับ แถมแบบล้วง สองสามวิก็หายแล้วนะ carry ทุบทีสองทีก็หายนะครับ นี่ นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่ามันตัวอันตรายนะ จังหวะนี้โดดลงมาย้อน ตายไปนาคอส บอกแล้วอย่าเล่นกับยอนนะ เพราะว่าผมกะจะเล็งยอนไว้อยู่แล้วครับ เพราะว่าผมเห็นนาคอสโผล่ใน map ช่วง เอ่อ ตอนที่เขาจะมาดันเลนล่างอยู่แล้วนะ ผมเลยคิดว่าอ่านเกมว่าเขาน่าจะเอายอนนะครับ ผมเลยแบบเล็งลงยอนเลยนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตีก๊อตเลย ถ้าไล่ก๊อตตัวนี้น่าจะขึ้นบ้านสบายเลยครับ ตีเพื่อนยอนก็แรงนะ รอ save ยอนเลยครับ ตอนนี้มัน late แล้ว รอ save ยอนตัวเดียวเลย ขึ้นเป็น item ทางด้านเปิด map นะครับ เอามากัน อ่า ให้ยอนนะ ถ้าไม่งั้นโดนลิงล้วงคือ damage เราขาดเยอะนะ โอ้โห ติดคือ โอ้ ติดคือได้ไง เดี๋ยวเรามาตัด wave กลางนะครับ เพราะว่า อ่า จะให้ God Slayer แบบวิ่งเข้าบ้านเลยนะ ก็อดก็กำลังมาแล้ว ยังไงตัวเรามันก็สามารถโดดเติมเพื่อนได้อยู่แล้วครับ ก็มาแยกดันนะครับ ยังไง โดดใส่วีล่าเลย ต้อง save เพื่อนก่อนนะครับ อยากโดดมง โอ้โห มงไม่โดนเขากด ulti นะ ulti เซฟล่าเนี่ย สามารถเป็นอมตะได้นะครับ ไม่ตกเป็นเป้าหมายนะ ยังไง มาหลอดโดนมา โดนย้อนก็จริง กดเปิด map แต่ลิงก็ตายแล้ว ช่างเถอะ ตี มาดิ กดโล่วิ่งใส่เลย ระเบิด โอเค น่าจะจบนะครับเกมนี้ เดี๋ยวคลิปเข้าบ้านก่อน ก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ อ่า โอเคครับ ผมก็ได้ที่สามไปนะ สิบสี่ ดาวแล้วนะครับ สำหรับ เอ็ม วี พี เกมนี้ก็ยกให้ เอมิลี่ ไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน